เคยบ่พี่น้อง สูนให้ผัว แต่มันก็เฮ็ดอิหยังบ่ได้ จ่มไปก็ส่ำนั้น จ่มไปก็เมื่อยเจ้าของซื่อๆ เอามาชงชาให้พ่อใหญ่ ย้อนว่ามันมีเด้อค่ะ มุมบ่เข้าใจกัน มันมีพี่น้อง ถึงจะอยู่นำกันมาจนว่าลูกใหญ่ <coughs> ก็ต้องปรับต้องจูนเข้าหากันอยู่เรื่อยๆ อันนี้ของแม่สมศรีกาแฟดำ ของพ่อใหญ่เป็นชา เอาชงชาไปยัดปากเพิ่น <laughs> จะได้ คือหยัง แม่สมศรีกะมองตัวเอง คือเฮาอยู่แต่กับโทรศัพท์ เฮาอยู่แต่กับหน้าคอมเกินไปหรือเปล่า เฮาก็บ่ฮู้ แล้วเวลาเพิ่นเว้าอิหยังนำเฮา แล้วเฮาบ่ค่อยฟังเพิ่น หรือว่าเฮาบ่ใส่ใจเพิ่น เพิ่นก็สิน้อยใจ เพิ่นเว้า เพิ่นมักเบิ่งสารคดีนู่นนี่นั่น แล้วเพิ่นมามักอธิบายให้เฮาฟัง เฮาบอกว่าบ่ต้องเว้า ฉันบ่เข้าใจดอก ฉันบ่สนใจ ฉันบ่ได้จะไปสนใจขนาดนั้น ประวัติศาสตร์นู่นนี่นั่น บ่ต้องบอกให้ฉัน ฉันบ่อยากฟัง แล้วเพิ่นก็เครียดให้แม่สมศรีว่า แม่สมศรีเว้านำคนอื่นโดยที่แม่สมศรีบ่ฮู้จักเลยหน้ากล้อง แต่ว่าเป็นหยังอยู่คือบ่สนใจฉันแหน่ ก็เลยไปอธิบายให้เพิ่นฟังว่า เรื่องใดที่ฉันมีความสุขฉันจะเฮ็ด ถ้ายูเว้าสิ่งใดบ่เข้าหูฉัน ถ้าฉันบ่มัก ฉันก็บอกอยู่ตามตรงว่าฉันบ่มัก พ่อใหญ่ก็อึ้งคือกัน มื้อนี้ตั้งใจว่าสิไปวัด แต่แม่สมศรีก็เลยบอกพ่อใหญ่น่ะ เพิ่นอยากให้เฮาออกไปทางนอกนำ สิได้ไปซื้อของเตรียมจัดไว้เป็นคริสต์มาส เทิงซื้อของให้ลูก ซื้อของให้ลูกเพิ่นนำ ซื้อของให้หลาน แม่สมศรีก็เลยตั้งใจว่า เออ บ่ไปวัด ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าฉันเซาไป ฉันบ่ไปวัดดอกเด้อ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ ฉันจะไปทางนอกกับยู ยูโอเคบ่ เพิ่นก็เลยยิ้ม ยิ้ม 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 เปื่อยเปื่อยเปื่อย ก็เลยบอกว่า เห็นบ่ สิ่งที่ฉันต้องเฮ็ดทุกวันอาทิตย์ คือฉันจะไปวัด แต่ว่ามื้อนี้ฉันบ่ได้ไป ฉันบ่ไป ฉันเลือกที่จะบ่ไป เพราะฉันจะไปช้อปปิ้งกับยู ยูโอเคหรือยัง ยูแฮปปี้หรือยัง หน้าบานพี่น้อง หน้าบานแล้วว่า เออ เมียสิไปสเปนไทม์นำพะนะ หน้าบาน เออ ก็คือแบบจั่งซี้แหละ มันก็ต้องมีหยังมัน ถ้าบ่คุยกันพี่น้อง อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยๆ แล้วปล่อยละเลย มันบ่แม่นค่ะ มันก็ต้องคุยกันแหน่ เว้ากันแหน่ เปิดใจเปิดอกคุยกันเลย แต่สำหรับแม่สมศรี คันว่าบ่มักอิหยัง แม่สมศรีก็เว้าออกไปเลยค่ะ เฮาบ่มีการอ้อมค้อม เพราะเฮามาอยู่นี่ เฮาเอานิสัยเขามาใส่คือกัน พ่อใหญ่คือกัน คันเพิ่นบ่มัก เพิ่นก็บ่เก็บคือกัน เพิ่นก็ใส่แม่สมศรีกัน ต่างคนต่างใส่กัน เป็นไฟใส่กันก็มีค่ะ คือคันเฮาผิด แม่สมศรีผิด แม่สมศรีก็เข้าไปขอโทษเพิ่น คันเฮาผิดน่ะนะ คันเพิ่นผิดเพิ่นก็บอกเลยว่า เออ เพิ่นซอรี่แม่สมศรีคือกัน นั่นแหละค่ะ ชีวิตคู่ปรับและจูนเข้าหากัน ก็ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ จูนเข้าหากัน บ่มีผู้ใดชนะดอกค่ะ ชีวิตคู่อย่าไปเลือกว่า เออ ฉันเฮ็ดแบบนี้ฉันจะชนะ ยูเฮ็ดแบบนี้ยูจะชนะ จั่งซั้น ชีวิตคู่จะบ่มีความสุขพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็บ่มีความสุข ถ้ามาเลือกว่า อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเป็นฝ่ายชนะอยู่ตลอดตลอดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ปรับและจูนก็หากันเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาฟัง เข้ามารับชมแม่สมศรีกับเม้ามอยนู่นนี่นั่นไปละค่ะ นี่นะคะชีวิตแม่สมศรี <laughs> มื้อนี้วันอาทิตย์กะจักหน่อยแหน่เด้อพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว